ถ้ามีคนบอกคุณว่าผู้หญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์ทั้งที่ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวใครเลยคุณจะเชื่อไหม แต่สิ่งที่กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ในคืนวันนั้น ไม่เพียงแค่พิสูจน์ว่าเธอไม่ได้โกหก มันยังเผยบางอย่าง ที่ไม่ควรจะมีอยู่บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ และเมื่อคุณได้เห็นสิ่งที่คลานออกมาจากใต้ผิวท้องของเธอ คุณจะลืมภาพนั้นไม่ได้ตลอดชีวิต นักโทษหญิงชื่อมีรา หน้านอจ้องกำแพงซีดะ ลมเยะนอซึมเข้าผิวะ กลินสนิมกรุนคอ เสียงโซ่ขูดะพื้นดะเงาเบา เธอจับท้อองตัวเองงอ เต้แนวแผ่วใต้ฝามือ แต่เธอไม่เคยกไล้ผู้ชายอ ไม่เคยสัมผันสอ ไม่เคยแตะองค์ใคร ผู้คุมอเดินมาใกล้ ไฟนีออนกับพริบอ แสงสีขาวว่าตัดผ่านดัวงตาเธอ ทำเอาหัดวใจสะดุไม้โทงองู หอกงะขังเงียยบจนได้ยินลมหายใจตัวเองงอ เธอขอให้ดูฟุตอเตด กล้องวงจรปิดดืนที่เธอหมดสติ คืนที่ท้องอเรอมาเปลลีไม้เอกยอยักนอหนู จอภาพกระพริบอ เสียยงเครื่องเล่นฮื้อไม้เอกมอม้าต่ำ ภาพเริ่มมาเลือกอน รากงอของมีรา นอนนิ่งบนเตยงเหล็ก แสงงอบางหย่างอฉายลงบนระหาง เหมืออนลำแสงงอจากที่ไหนสักแหกงอ อุนวาบนผิวะเธอ ทำให้เธอขยัดแบแขนไม่หายวะ เธอเห็นเงาสูงะผิรูป ไม่เอกใช่คน ไม่ใช่ผู้คุมอ เงานะโนโนมอตัวลงใกล้ ใกล้จนได้กลิ่นนะแปลกอกลิ่นนะเยะนอเหมืออนอากาศในหลุมลึก มีรากลือมาตาคืดนะเล็กนะออยในภาพ แวดวตาเธอหวาดพวา ปากะหวาร่องแต่เสียยงไม่ออก เงานะนะยี่นะมือ แต่ลงบนท้อองเธอ ท้องะทียัดงอแหกราบ ก่อนจะสั่งนะแปลกประหลาดดะ ภายใต้แสงงอที่กระพริบบ่ไม่ขะอนิ่ง และตอนที่แสงงอตะกอกระทบใบหาน้าเงานั้น ผู้คุมอทุกคนที่ดูอยู่ตรงห้องวบควบคุมอ ตาเบิกกกว่างเพราะเห็น ใบหนานั้น ไม่เอกใช่ใบหน้าของมนุษย์สอ ไม่มีกระดูกอ ไม่มีกล้ามอ มีเพียงผิว่าบางสีหมองะซีดะ ขยัดบอได้เหมืออนผ้าปียกถูกลมพันดะ ผู้คุมาสองคนเผลอถอยหลัง อีก็คนทำมือปากระสั่น เพราะในภาพ เงานะนกมนงอ เหมืออนกระซิบบอไรบางอย่างงอ ชีดดาหูของมีรา มีราในภาพตาวะเกระงอ นิ้วมือจิกผ้าหักมอจะนอยับ เหงือกอซึมอตามไรพมอ ละมหายะใจติดขัดดะ เหมืออนถูกระดึงออกจากอกทีละเซกนอ แสงบนะตัวเธอเคกมอคืดนอ สกาดดะเป็นวงกลมเรือกออยออย เหมืออนกำลังงดูดชีวิตต่อ อากาสในหอกงะขัง สั่งนอ เยนอ และอาจแดดนอจะนะเหมืออนหายใจไม่ออก แล้วเงานะนกทำท่า เหมืออนกำลังฝัดงะบางอย่างงอเข้าไป ตรงท้อองของมีรา มือมันลึกก้าวไปเกินจะเป็นไปใดไหมโท ผิว่าท้องเธอขยือนอ ขยัดบตามแรงกดจาก็ภายใน คลืดนอเหมือนมีสิ่งมีชีวิตตะดีกนะหนี ผู้คุมอที่ดูอยู่อ้าปากอ หัวใจเต้นแรงจนเสียยงก้องในหู หนึ่งในนั้นยี่นะมือไปจะปิดดอจอ แต่ภาพยังเดินต่ออะ ราวกับมีบางอย่างงอ ไม่ยาใกล้ใครหยุดมัน เงานะนงเย็นไม้โทสระอาขึ้น คอขยายอออกผิดรูป เหมืออนกระดูก็ถูกบิดดะ ดวงตา ไม่มีลูกตา มีเพียงแสงหมองทีลอยวนอยู่ภายใน เหมืออนกำลังจอกงงทุกคนกลับมา แสงบนจอกับพริกบอกคระงอ เหมืออนภาพเสีย แต่กลับคมชัดดกว่าเดอมอ มีราในภาพเร่อมะสะอือนอ เหมือนร้องไห้โดยไม่มีกาเงเสตียง ปากระเธอกระตุกเปิด แต่ไม่มีเสียงออกสัตว์กะคำ จู่ๆ ทอดเงเธอก็ปูดึ้นรวดเระวาจนผิดมนุสอ เหมือนมีแรงภายในดะนอ ผลัก พูกงอออกมา จนผิดว่าหนังตึงจนเป๊ะนะเซกนอ ผู้คุมอคนหนึ่งงอล้มลงกับพื้น เพราะเห็นเงานั้น ลากมืออสองข้อหาง วางทั้งคู่บนท้อองของมีรา แล้วเหมืออนกระสูบอไรบางอย่างงอออกมา หรือกำลังงะส่งบางอย่างงอเข้าไป มีราตัดวสะนอ ดวงตาเบิกว่าหาง รากงกายแขกงอ เหมือนถูกระตรึงด้วยน้ำหนักกะที่ไม่ใช่ของโลกนี้ แสงบนะจอเปลี่ยนยนเป๊ะนะซากนอนอ เหมือนชีพจร เต้นอ เต้นอ เต้นะหนักขึ้นเรือกออยออย จนกระทั่งงภาพอยู่ดนิงทีใบหน้าของมีรา ใบหน้าที่ตอนนี้ มีเงาเล็กๆรูปเหมืออนมือเด็ก ขยืดนออยู่ใต้ผิวะท้อเงเธอ เหมือนพยายามปีนอออกมา และก่อนที่ใครจะได้กดปิดดอจอ เงานะในภาพ หัดหน้ามา มุมะปากขยะบอ ราวกับกำลังพูดบางอย่างงอกับผู้คุมอทุกคนที่ดูอยู่ ริมปากองเงานะนอ แยกมอออกช้าๆเหมืออนเลือออยอ เหมืออนเนื้ออากำลังแง่แยกดอกวัยแรงที่ไม่ใช่ของสัตว์ต่อหรือคน เสียยงในลำคอ แผ่วต่ำ แต่กะดะหู สะท้ออัดนอเหมือนมาใกล้กว่าในภาพ แม้ผู้คุมอจะยืดนออยู่ไกลจอเป็นเมตระ มันพูดะ ทอดนะคำทีละพยางอ เหมืออนกำลังเลืออกคำที่ฟาดงอแล้วจะบิดดาหัวใจคนให้แน่นะคอ แสงอในดวงตาของมันหมุนวล เหมืออนกำลังดูทะลุจอ ทะลุผนัดงอ เข้ามาถึงในห้องงวบควบคุมอ ผู้คุมอคนหนึ่งปากระสั่งนอ เขากระซิบว่า เหมืออนมัน กำลังงอเรียกชื่อใครบางคนในห้องงอนี้ ภาพก็ขยัดบอกคระงอ เงานะนกก้มลงแนบหูของมีรา ตัวมันยี่นยาวออกไปมากกว่ารากงอที่ควรเป็น เหมือนข้ออต่อทุกข้ออถูกยืดจนสุด แต่ไม่หัดกอ ไม่แตก ไม่ร้อง มีราในภาพ หายใจถี่ ดวงตาเธอล้อนะไปด้วยน้ำตา ผิวสีดะขาวจนเซดนะเลือดดะปรากฏใต้ผิวะ นิวะเท้าของเธองอแน่นอ เหมือนกำลังทนต่อแรงบางอย่างงอ ที่ไหลเข้ามาในระหางกายแบบต่อเนื่ององค์ จอภาพสัตว์งอแสงกระพริบรัว เสียยงฮื้อไม้เอกมอม้าของระบบดังขึ้น ผู้คุมพยายามดึงปุมะปิดะ แต่ปุมะนะนกลับไม่ขยัดบอ เหมือนมีแรงอื่นนอจับเอาไว้ ภาพเปลี่ยนยนมุมอ อยู่ๆก็เหมือนกล้องะถูกเลือกอน ทั้งที่ไม่มีใครแตะ มุมอใหม่จับภาพใดไม้โทชัดกว่าเดิมมอ ใกล้กว่าเดิมมอ เหมือนมีบางอย่างงอ ตั้งใจให้ทุกคนเห็น เงานะนะค่อยน้อยยี่ในใบหน้าเข้ามาใกล้จอ ผิวหมองะซีดะ ไร้กระดูกอ แต่ขยืดนะเป็นริกว่าเหมือนมีชีวิตตาหลายชีวิตแต่ซ่อนในนั้น ทุกคระงอที่มันขยืดนอ ก็จะได้ยินเสียยงคล้ายการสีโลหะกับเนื้ออมนุสอ แสงอในหอกงวบควบคุมาดับลงครืดงอหนึ่ง เสียงวูเบือนมีใครดึกงงปลักออก ผู้คุมออีกคนกระโจนนะไปจะหนี แต่ประตูไม่ขยัดบอ เหมือนถูกล้อกระจากด้านใน และทันใดนั้น ภาพในจอ เริ่มมาสู่มอเข้าไปที่ท้อองค์ของมีรา เอง ไม่ใช่มุมาของกลอกงออีกต่อไป แต่เหมือนเป็นมุกมองของบางอย่างงอ ที่กำลังงอมองออกมา จากภายในระหังเธอ ท้องะของมีรา ขยืดนะแรงขึ้น ผิว่าตึงขึ้น จนเห็นรูปกปลม เหมือนหัว ดะนอออกมาจากด้านใน รอยนี้วะเละกอกอ กดออกมาจากใต้ผิวะ เนนอจนผิวยุบเป็นหลุมอนอยอยอ คืดนาทีละจุดะ ทีละจุดะ เหมือนกำลังเรียงลำดับบอ เหมือนกำลังนับ อะไรบางอย่างงอ ผู้คุมอทุกคนยืดนะแขกงอ ขนุกอ ละมหายะใจติดขัดดะ เพราะเงานะในภาพ เงยหน้า ยี่นะมือ และลากนี้วที่ยาวผิดรูปะของมัน ไปตามท้องะของมีรา ช้า เนิดนอ แบบตั้งสระไอไม้ม้วนจะ มันเหมือนกำลังเขียยน ตัวอักษรบางอย่างลงบนผิว่าของเธอ และอักษรนั้น ข้อยยอปรากฏขึ้นบนผิว่าจริง ไม่ใช่แค่ในภาพ แต่บนรากงอของมีราที่นาคงออยู่ในห้องงะขังตอนนี้จริงๆมีรา เอื้อกอมมือแต่ท้ออง และเธอรู้สึกใกล้ว่า บางอย่างงงจากด้านใน กำลังตอบสนอง กลับมาที่ปลายนิวอของเธอ นิวอของมีรา สั่งนอ เพราะทันทีที่เธอแต่ผิวอท้องงตัวเองงอ ก็มีการะแต่ตอบกลับมา จาก้านใน แต่เบาๆชัดดเจน เหมืออนจงใจ ผู้คุมอทุกคนเห็นพร้อมอมกัน ผิวอท้องะของเธอยุบลง เป็นรูปลายอัสระไม้มาลายระบางอยากงอ คล้ายามือ แต่เล็กกว่า และนิวยาวบิดเป็นมุมะประหลาดะ ไม่ใช่รูปสระแอบกของมนุษย์สอ มีราตกสระไอไม้ม้วนจะ เธอหายใจขัดดะ ปาก็แต่ไม่มีเสียง เพราะความรู้สึกกับที่สัมผัสสะได้ ไม่ใช่การดีดนอบของเด็กกอ มัน คล้ายะจังหวะ ของสิ่งงอที่กำลังเรียยกหาเธอ เหมืออนรู้ว่าเธอกำลังแงะแต่มัน จอภาพในห้องงบควบคุมอ สัตว์องแสงเคบมอขึ้น ภาพสู่มอเข้ามากกว่าเดิมมอ จนเหมือนใบหน้าของเงานะนอ อยู่หางอเพียงไม่กี่เซตนอจากผู้คุมอ ดวงตาเรือกงอหมองะของมันขยืดนอ กล้าแล้วขยืดนอก เหมืออนกำลังเปลี่ยยนรูปะ ปรัดบอตัวให้คล้ายมนุสอขึ้นทีละนอยอ แต่ยีกงงคล้ายอ ก็ยีกงอแปลก เหมืออนไม่เข้าใจว่าใบน้ำนุสอควรเป็นอย่างไร เลยสร้างบางอย่างงอที่เกือนอบเหมือน แต่ผิดอยู่ในทุกระสวดนอ เปลือกตาไม่อยู่ตำแหน่งงอที่ควรอยู่ ปากกะขยังบอคนละจังหวะกับเสียง คางยี่นยาวเกิดนะไป ทั้งหมดนั้น กำลังขยืดในภาพ ราวกับมันพยายามเรียนรู้ หน้าของผู้คุมอที่กำลังยืดนะดู และทันใดนั้น เสียยงกระซิบบางอย่างกดัดงอขึ้น ไม่ใช่จากจอ แต่จากลมในห้องงอ เหมือนคำพูดลอดมาตามอากาสอ แต่หูทุกคนพร้อมอมกัน คำพูดซากนอนอ แผ่วเบาจนเยะนะวาบ แต่ชัดราวกับมาอยู่ที่ด้านหลัดสังคอ คืออคำที่ทำให้ผู้คุมอทุกคน หน้าซีดะ ขนุกจนอเจ็บ มันเรียกชื่ออของมีรา เรียกซัสระอำ เรียกชัดดะ เรียกดอกวยน้ำเสียยงที่ไม่ใช่ของโลกนี้ มีราที่นั่งกอดองอในห้องงะขัง ได้ยินเหมืออนกัน เธอเงยหน้า ดวงตาสะนอ น้ำตาไหลอัตโนมัติ เพราะตอนที่สิ่งงนั้นเรียกชื่อเธอ เธอรู้สึกใกล้ชัดดเจนว่า มันไม่ได้เรียกมาจากก้างนอกอจอ แต่มาจากก็ด้านในท้องงของเธอเอง และสิ่งงอที่อยู่ในนั้น ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่ชีวิตตามธรรมชาติ มันขยืดนอ แรงขึ้น แรงขึ้น จนผิว่าเธอสั่งนะเป็นลอน เหมือนกำลังเตรียมจะเลือกอนตำแหน่งงอ ขึ้นไกลกว่าเดิมมอ ขึ้นใกล้หน้าอก ขึ้นหา คอ ผู้คุร้องห้ามอ พูดงอไปที่ห้องะขัง แต่ประตูเหล็กหนักกว่าปกติ เหมือนมีแรงอีกด้านาดานะไว้ มีราพยายามลุก แต่ขาไม่ขยัดบอ นิว่ามือเธอเกรกงอ เหมือนถูกจับตรึงจากภายสระไอไม้ม้วนนอ ทอเงเธอปูดิ้นอีก รูประทรงแปลงไป ไม่กลมอแบบเด็กกอ แต่ยี่นอออกมาเป็นมุมอ และมอ เหมือนมีบางอย่างงกลังใช้สีระสะที่ไม่เหมือนห่วมนุสอ ดะนอออกมาหาแสงอ ภาพในจอ ขยายยกว้างจนเต็มหน้าจอ เห็นทุกการขยืดนอ ทุกรายละเอียดใต้ผิวะ ทุกครั้งที่มันดะนอ มีราเจบอจนไม่สามารถกรีดร้อง มือของเธอกำเสื้ออจนขาด และมหายะใจแตกพร่า เหมือนถูกจมอยู่ในนอสระอำเยะนะจัด ผู้คุมพยายามใช้วิทยาศาสตร์ เรียกแพทย์ เรียกฝ่ายความปลอดภัย แต่สัญญาณทุกอย่างงงหลุบดดเพราะอมกัน เหมือนมีอสรไม้มาลายระปิดก้านะคลื่นนอทั้งหมด และทันทีที่เงานะในภาพ เหยียดยิมอ แม้จะยิแม่ผิดตำแหน่งงอของมนุษย์สอ กลอกงอก็สู่มอเข้าไปที่ท้องของมีราเอง โดยไม่มีใครแตะ เหมือนสิ่งงนั้น กำลังจะเลิกมอ ออกมาจริงๆลมหายใจของมีรา สั่งนอ แผ่ว แต่ยังคงมีอยู่ แม้ภายในท้องของเธอ จะยังขยืดนะเป็นระลอกสุดท้าย ผู้คุมสามคน ยืนแข็งราวรูปปั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่มีใครกล้ากระพริบตา เพราะจอบนผนัง ที่ก่อนหน้านี้ซูมเข้ามาเอง กลับค่อยๆถอยออก เหมือนบางสิ่ง ปล่อยมันให้เป็นอิสระ ภาพสุดท้ายที่ปรากฏ คือเงานั้น ค่อยๆถอยห่างจากร่างของมีรา รูปร่างสั่งในไหว เหมือนถูกลบเลือนไปกับอากาศ ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย เหมือนมันไม่เคยอยู่ในที่แห่งนี้เลย แสงในห้องควบคุม ค่อยๆกลับมาปกติ ไฟนีออนหยุดกระพริบ ประตูห้องขัง เปิดออกเองอย่างช้าๆเหมือนแรงที่กดไว้ หายไปหมดแล้ว ผู้คุมวิ่งเข้าไป เรียกชื่อมีรา แต่เธอไม่ตอบ ร่างเธอนั่งพิงผนัง หอบลึก เหงื่อท่วมหน้า แต่ไม่มีคราบเลือด ไม่มีแผล มีเพียงผิวบนท้อง ที่กลับเรียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ด้านใน มีราลืมตา สายตาเธอพร่ามัว แต่สงบ เหมือนคนที่เพิ่งผ่านฝันยาวและหนักหนา เธอพูดเพียงคำเดียว เสียงเบาเกือบหาย แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนขนลุกอีกครั้ง มานอไปแล้ว ผู้คุมทั้งห้องนิ่งงัน ไม่รู้ว่าควรสบายใจ หรือควรกังวลมากกว่าเดิม เพราะแม้เงานั้นจะหายไป แต่หนึ่งในผู้คุม มองเห็นบางอย่าง บนจอวงจรปิดตัวเล็กมุมห้อง ที่คนอื่นไม่ทันสังเกต ภาพสลัวสลัว เพียง1 วินาที แต่พอชัดว่า มุมกล้องใดมุมกล้องหนึ่ง จับภาพเงาเดิมได้กำลังเคลื่อนผ่านระเบียงเรือนจำไปในทิศทาง ที่ไม่มีใครกล้าเดินตาม เขากลืนน้ำลาย และปิดจอด้วยมือสั่น เพราะเขารู้ดีว่า สิ่งนั้นอาจจากไป แต่ไม่ได้จากไปไกล และมีรา เพียงก้มมองท้องของตัวเอง ลูบเบาๆ ราวกับยังจำสัมผัสที่เคยตอบกลับมา ได้ชัดเจนอยู่ในปลายนิ้ว เรื่องราวทั้งหมด จบลงโดยไม่มีคำอธิบาย ไม่มีผลตรวจ ไม่มีข้อมูลใดรองรับ มีเพียงความจริงหนึ่งเดียว ที่ทุกคนเห็นพร้อมกันในคืนนั้น ว่าในห้องขังหมายเลข 16 มีบางสิ่ง ที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนโลกของมนุษย์ แต่เกิดขึ้นจริง และปล่อยให้คำถามสุดท้าย แขวนอยู่ในความเงียบของทั้งเรือนจำ มันจะกลับมาอีกหรือไม่